เพราะฉะนั้นแทนที่จะมานั่งสงสัยอยู่รีบแก้ไขทันทีด้วยการหาความรู้เพิ่ม จากการอ่านจากการฟังจากการไต่ถามจากการลองทดลองด้วยตนเอง แล้วก็จะได้คำตอบที่แท้จริง นี่เป็นข้อที่สอง ทีนี้ข้อที่สามชื่อว่า ศีลัพพตปรามาส สะกดถูกไหมคะ สอเสือสระอีลอลิงหันอากาศพอพานแล้วก็พอพานอีกตัวต่อเต่า ศีลัพพต ปรามาสปอปารอเรือสระอามอม้าสระอาสอเสือ ศีลัพพตปรามาส อันนี้หมายถึงว่า ถ้าพูดตามตัวที่ท่านพูดกันมาท่านก็บอกว่าเป็นการยึดถือลูบคลำอย่างเข้าใจผิด ในสิ่งนั้นๆคือไม่รู้ว่าควรหรือไม่ควร ที่จะ มีความยึดมั่นถือมั่นมีความเชื่อถือ อะไรในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่แน่ใจในสิ่งนั้นๆเช่น เครื่องรางของขลัง เป็นต้น ก็คงรู้จักเครื่องรางของขลังใช่ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่ออะไรทั้งหลายนั่นน่ะ ที่ทำกันมา แล้วก็ พอได้ยินได้ฟังหรือว่าได้มามีใครเขามอบให้หรือว่าไปหามา ก็รูปคลำก็มีความหมายว่าค่อนข้างจะเชื่อถือแหละ เชื่อถือในสิ่งนั้นโอ้นี่คงจะศักดิ์สิทธิ์คงจะ คุ้มครองรักษาเราได้ หรือในเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆปาฏิหาริย์ของบุคคล หรือปาฏิหาริย์ของดินฟ้าอากาศ หรือปาฏิหาริย์ของอะไรอื่นๆต้นหมากรากไม้ ที่เช่นต้นกล้วย ออกปลีออกหน่อออกลูกมากกว่าธรรมดาผิดจากปกติธรรมดา ก็ได้รับการปิดทองแล้วก็ กราบไหว้บูชาเพื่อจะถือว่าจะได้นำโชคลาภมาให้ เพราะฉะนั้นโชคลางต่างๆเนี่ย วันนี้เดินสะดุด พร้อมๆกับสะอึก เกิดอะไรขึ้นสักอย่างเป็นแน่เลย ต้องให้ระมัดระวังนะวันนี้ต้องมีอะไรไม่ดี มันทั้งสะดุดแล้วมันทั้งสะอึก ก็ไปกินน้ำซะนะคะ สะอึกก็ไปกินน้ำซะ ถ้าสะดุดก็มีสติในเวลาเดิน พอจะเดินจะก้าวมีสติมันก็ไม่สะดุด เพราะฉะนั้นมันก็แก้ไขได้ง่ายๆ แต่เรื่องโชคลางหรือว่าถ้าตุ๊กแกร้อง ถ้าร้องหนึ่งครั้งสองครั้ง ไม่ดี ลางไม่ดีโชคไม่ดี ต้องร้องตั้งแต่9 ครั้งขึ้นไปโอ้วันนี้โชคดีแน่ ถ้าจะไปซื้ออะไรก็ได้จะซื้อแล้วถูกนะทำนองนั้น นี่คือการถือโชคลางหรือจิ้งจกร้อง จักจักจัก คนที่นั่งอยู่ก็ต้องทำปากตุ๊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 ก คือเป็นการตอบที่จิ้งจกร้อง <laughs> จิ้งจกจะร้องสักกี่ครั้งก็ต้องทำปากตุ๊กตุ๊กตุ๊กทำนองอย่างนั้นให้คล้ายๆกันถ้าจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็จะได้หายไป นี่ก็เป็นศีลัพพตปรามาส ซึ่งจะต้องระมัดระวังนะคะทำไมถึงบอกว่าระมัดระวังเพราะว่าในเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องคิดเอาเองถูกหรือเปล่า แล้วก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้คำว่าพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยหมายความว่า พิสูจน์เมื่อใด มันจริงเมื่อนั้น นี่มันอาจจะเผอิญจริงบ้างแล้วมันก็ไม่จริงบ้างเพราะเหตุว่ามันไม่ใช่สัจธรรม เนี่ยค่ะท่านจึงบอกว่าให้ระวัง หรืออย่างในเรื่องศีล ในเรื่องวัตระวัตระก็คือข้อปฏิบัติ ต่างๆ ก็ไปลูบไปคลำเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ อย่างเช่น <coughs> ถ้าหากว่าจะรับศีลห้าก็ตามหรือจะรับศีลแปดก็ตาม วันนี้ตั้งใจมาที่วัดเนี่ยเพื่อมารับศีลจากบ้าน แต่เผอิญท่านเจ้าคุณท่านไม่ลงอ่ะท่านไม่ลงโบสถ์นะวันนี้ แล้วก็มีท่านองค์อื่นนะมาให้ศีล ไม่แน่ใจเลยอ่ะว่าศีลวันนี้ที่เราได้รับเนี่ย มันจะ บริสุทธิ์ผุดผ่องหรือว่าจะปฏิบัติได้นี่ไม่เข้าเรื่องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างหลวงพ่อท่านอาจารย์ชาเนี่ยค่ะบางครั้งถึงวันพระเนี่ยวันอุโบสถก็มีญาติโยมมาเยอะเลย หลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์แล้วหลวงพ่อก็บอกเอาละวันนี้ ให้ศีลกันเอง คำว่าให้ศีลกันเองก็คืออ้าวว่าไป นะโมตัสสะอะไรเริ่มต้นนะคะขอศีลซะก่อนแล้วก็นะโมตัสสะแล้วก็ว่าศีลไปตั้งแต่ข้อ1 2 3ไปตามลำดับ ท่านบอกมันดีกว่านะแต่บอกว่าอย่างเงี้ยดีกว่าที่จะให้ท่านองค์ไหนองค์ไหนมาให้เพราะเวลาที่ท่านให้ก็ว่าตาม แต่ถ้าหากว่าเราว่าของเราเองเนี่ยมันคล้ายๆกับมีความตั้งใจเหมือนกับตั้งใจจะปฏิญาณแล้วก็จะรับอยู่ในใจ อย่างเนี้ย ยังไงก็วันนั้นคงพยายามที่จะรักษาศีลให้ไม่ให้ด่างพร้อยนะคะ หลวงพ่อท่านก็จะบอกใช้วิธีนี้สิจะได้มีความตั้งใจถ้ามิฉะนั้นพอ พระท่านให้ศีลก็ว่าตามกันไปเปล่าๆต้องใช้คำว่าเปล่าๆบางทีก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปว่า ความหมายของศีลแต่ละข้อนั้นหมายความว่าอะไรแล้วอย่างไร ฉะนั้นถ้าหากว่ารับศีลในลักษณะนี้มันก็เหมือนกับศีลพัตตปรามาส เพราะไม่ได้รับศีลด้วยการสมาทานศีลเข้าใจใช่ไหมคะสมาทานท่านหมายความว่ารับไว้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ทำเล่นๆหัวๆด้วยความเคารพแล้วก็ด้วยความตั้งใจว่าจะประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นอย่างถูกต้อง งดงามไม่ให้ด่างพร้อยนี่ก็เรียกว่าลูบคลำในข้อศีลข้อวัดถ้าหากว่าใครที่สวดมนต์อยู่เสมอ แล้วก็สวดมนต์บทพิเศษด้วยนะคะ พอจะจำได้ไหมบทที่ว่าเขมาเขมะสรณะทีปิกคาถานึกออกไหม พหุงเวสรนังยันติปัปพตานิบนามิจะอารามะรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาซึ่งแปลว่า มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะเคยได้ยินไหมครับบทนี้ นี่แหละ ศีลพัตตปรามาส ท่านก็บอกว่า เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณะมุตตมังเนตังสรณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย สรณะก็คือที่พึ่ง ไม่ใช่สรณะอันเกษม อันเกษมก็คือ ที่ชื่นใจที่ชื่นชมที่เป็นจริง ที่ถูกต้องนั่นแหละ นั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นี่จึงเป็นศีลพัตตปรามาส โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยันจักถังคิตกังมัคคังทุกขูปสะมัคคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์นี่แหละ ถ้าหากว่าหันมาศึกษาอริยสัจสี่ประการ ตลอดจนกระทั่งถึงอริยมรรคมีองค์แปดอยู่เป็นเนืองนิด นี้จะเป็นเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจตินั่นแหละ เป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ สิ่งที่ควรเคารพนับถือ เป็นสรณะอันสูงสุดเป็นสรณะอันเกษมคืออะไร อริยสัจสี่อริยมรรคพระอริยสัจสี่นี่แหละเป็นหลักเบื้องต้นของพรหมจรรย์ เป็นหลักใหญ่ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครต้องการความปลอดภัยปลอดจากทุกข์จริง ก็ต้องพยายาม ที่จะศึกษาให้รู้จักเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ และชีวิตก็จะได้มีแต่ความเกษม แล้วก็ศึกษาอริยมรรคมีองค์แปดก็คือดำเนินชีวิตตามหนทางอันประเสริฐอย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นบทเขมาเนี่ยจะเป็นบทที่ เตือนสติได้อย่างดีเลยค่ะแล้วก็จะบอกด้วยว่าอย่าทำอย่างนี้นะถ้าทำอย่างนี้มันเป็นศีลพัตตปรามาส